วันที่ 6 นี้เราก็ได้เข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมร่วมกันเพื่อที่จะแข่งขันในเดือนหน้า ซึ่งความพร้อมตอนนี้ก็เราก็ถือว่าพร้อมเพราะว่าเด็กเราเคยเล่นด้วยกัน attitude ดีมากนะครับในการตอบรับ ซึ่งน้องๆเหล่านี้เนี่ย ทุกคนถือว่ามีความตั้งใจ ทุกคนใส่ใจแล้วก็ปฏิบัติตามโค้ชได้มอบหมายให้ทำนะครับ แล้วสิ่งที่จะสร้างต่อไปนี่ก็คือ combination game แล้วก็ tactic game สมาคมฟุตบอลนะครับ โดยท่านวรวี วกุดีนะครับ ได้ติดต่อทีม เนปาลกับทีมคูเวตนะฮะแล้วก็อาจจะมีทีมฮ่องกงอีกหนึ่งทีมนะครับ ในการอุ่นเครื่องนี่สำหรับตัวผมแล้วผมไม่เน้นในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ ผมจะเน้นในเรื่องของ ศักยภาพทีมว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงแท็กติก ก่อนที่จะเล่นเนี่ยที่เราวางไปเนี่ยเด็กทำได้ไหมเมื่อเด็กทำได้ปุ๊บเนี่ยตามแท็กติกเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันในผลมันจะมาเอง แน่นอนที่สุดครับเราเป็นคนทำทีมแล้วก็ความคาดหวังของพี่น้องชาวไทยเอง ตลอดจน ทางสมาคมฟุตบอลนะที่ให้การใส่ใจดูแลเด็ก 16 ปีชุดนี้เป็นอย่างดีเนี่ยเป้าหมายเราอยากที่จะไปเล่น เยาวชนชิงแชมป์โลกในปีหน้านะครับ ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยเคยไปมาแล้ว 2 ครั้งนะครับในชุดประวัติศาสตร์ ซึ่งปีนี้ชุดนี้ของเราก็อยากที่จะสร้างประวัติศาสตร์ โดยไปเล่นเยาวชนชิงแชมป์ 17 ปี ชิงแชมป์โลกในปีหน้าเนี่ยเด็กชุดนี้นะฮะ เขาก็จะต้องไปเล่น 17 ปีนะครับชิงแชมป์โลก แล้วก็เป็น 18 ปี แล้วก็ 19 ปีชิงแชมป์โลกในอีก 2-3 ปีต่อไป นะฮะตอนนี้จะเป็น step ตอนนี้ทีมสมาคมดูแลอยู่ทั้งทีมชาติ 12 ปี 14 ปี 16 ปีนะครับ 18 ปี 19 ปี พวกเด็กชุดนี้นะฮะจะเป็นกำลังสำคัญ ของเราต่อไปในอนาคตข้างหน้า ซึ่งจะเป็นทีมชุดใหญ่ต่อไปเนี่ยตอนนี้ฮะเทคนิคทักษะแล้วก็รูปแบบแบบแผนในการเล่น ซึ่งเราก็ต้องใส่ให้เขาแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นมืออาชีพนะครับ เราต้องใส่ให้เขาเพื่อเขาจะเล่นต่อไปในอนาคตข้างหน้า เป็นผู้ใหญ่ที่เล่นมีคุณภาพสำหรับทีมชาติต่อไป